มุมนี้สวยมากถ่ายรูปให้หน่อยสิแต่งตัวแบบนี้ไม่แก้ผ้าเลยละหนูว่าไงนะคะป้าป้าเราแค่ถามดูบางอย่างถ้าม่พูดก็ไม่มีใครว่าป้าโอ้ยเอาเถอดจ้าคนณเขามองมาคงคิดว่าหนูขายเล่นแต่งตัวว่าแบมให้ดูฟรีดูง่ายอยากจะอ่อยผู้ชายซะจนดูไรคะ่ะป้ารู้ ความคิดแบบเนี้แหละที่ทำให้ผู้หญิงดูไรค่ะผู้หญิงต้องเรียบร้อยผู้หญิงต้องมีจิตนะจึงจะดูมีค่าอ๋ออยากจะอาจเจียน,ยนคุณค่าของผู้หญิงอยู่ที่ความมั่นใจอยากจะใส่อะไรก็ควรได้ใส่ไม่ใช่หรอกอมีความสุขกับตัวเองไม่ได้ทำเพื่อเพ่พอมองเป็นแฟชช่นเนาะอย่าไปคิดต่ำตมนี่แกกิริยาสอดถึงสกุล ประยธรรมตัวแบบสผุ่นต่อยใส่ผ้าถุงนุ่งยาวถึงตาตุ่มแต่ปากพลอยไม่หยุดก็ไม่ช่วยเออ<ฮ>ไ้เด็ก<ฮ>สมยนไมอาริจืดป่วยมากก็หุบป,ปาก <G ül> มารยาทรู้จักไหม